ทรูเขาชี้แจงค่ะบอกจากกรณีที่มีภาพข่าวการพบซิมเมียนมาทรูและดีแทค ถูกทิ้งเอาไว้เป็นจำนวนมากในพื้นที่ตลาดอินโดจีนที่มุกดาหารจนกระทั่งเกิดข้อสงสัยถึงสาเหตุของเรื่อง
นี่ เชื่อไหมพี่โพสต์ไป มันมีภาพภาพหนึ่งยังมีบางคนบอกแค่นี้เกลื่อนเหรอท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่ง ดูภาพวันอีกทีหนึ่งเรียกว่าเกลื่อนได้ไหม โคตรเยอะเลย
เนี่ยเขาเอามามัดรวม
อันเนี้ยภาพเนี่ยจะดูไม่เกลื่อนแต่ภาพตะกี้
ค่ะ
เยอะไหม
เนี่ยเยอะค่ะ
อ้าวท่านผู้ชม แต่ต้องให้ความเป็นธรรม เน่ดู อันนี้ดีแท็กใช่ไหม แล้วก็มีสีแดงใช่ไหมอันนี้สีฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
นี่อาจจะยังอยู่ในน้ำอีกเยอะเลย
เนี่ยใช่ค่ะหยิบขึ้นมามันเป็นปึกๆแบบนี้เลย
นี่ซิมนะไม่ใช่แม่นาค
อ่ะเขาก็อธิบายอย่างนี้ค่ะ 1. ซิมดังกล่าวไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากมาตรการที่เข้มงวดของบริษัทคือระบุว่า True และ DTAC มีมาตรการควบคุมการลงทะเบียนซิมอย่างเข้มงวด ผู้ใช้ต้องผ่านการยืนยันตัวตนอย่างถูกต้องหากพบว่ามีการดำเนินการที่ไม่เป็นไปตามระเบียบบริษัทจะทำการระงับการใช้งานของซิมทั้งหมดทันทีซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดการเอาซิมไปทิ้งเป็นจำนวนมาก
หมายความว่ายังไง
ก็คือ
ผู้ที่เอาไปใช้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนอย่างถูกต้องใช่ไหม
คือพอไม่เป็นไปตามระเบียบที่จะเปิดใช้ซิมอะค่ะบริษัทเขาจะระงับการใช้งานของซิม
ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่มีการเอาซิมมาทิ้ง
พอใช้ไม่ได้ก็เลยเอาไปทิ้ง
หรือจะเป็นเหตุที่สอง
การตัดสัญญาณการใช้งานในพื้นที่ชายแดนค่ะคือทาง True เขาบอกว่าเขาดำเนินมาตรการปิดกั้นสัญญาณการใช้งานซิมทั้งหมดในพื้นที่ชายแดนตามแนวทางของกสทช.เพื่อป้องกันการใช้งานผิดวัตถุประสงค์นี่ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้เกิดความไม่พอใจแล้วก็มีการทิ้งซิมในปริมาณมาก
หมายความว่ายังไง ปิดกั้นสัญญาณก็เลยมีแล้วใช้ไม่ได้
เขาตัดสัญญาณ ใช่ก็เลยทิ้งไม่พอใจ
ไม่พอใจเอามาทิ้งมันซะเลย
ค่ะ
หรือข้อที่3อันนี้สำคัญ
ที่เขียนเอาไว้ว่าซิมพม่าค่ะนั่นน่ะ
ซิมเมียนมาซิมพม่าเนี่ย
การทำซิมภาษาเมียนมาเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเชื้อชาติเมียนมาในประเทศไทยบอกการที่ซิมของ True และ DTAC มีภาษาเมียนมาบนแพ็กเกจและสื่อโฆษณาเป็นแนวทางการตลาดที่ทุกค่ายมือถือใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่หลากหลายทางเชื้อชาติที่อาศัยและทำงานอยู่ในประเทศไทย
อ๋อก็มีเหตุผลคนพม่าทำงานเยอะ
โดยเฉพาะชาวเมียนมาเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานหลักเลยในตลาดแรงงานของประเทศไทยยืนยันว่า True ไม่ได้มีนโยบายผลิตซิมเพื่อจำหน่ายในเมียนมาอย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตคือขายอยู่ในไทยนี่แหละเพียงแต่ว่า
ไม่มี ขายคนเมียนมาที่มาทำงานในเมืองไทย
อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่เป็นเมียนมา
อย่างนี้มีซิมจีนไหม ไม่ น้องต่อ
ทรูขอยืนยันว่าบริษัทดำเนินธุรกิจ
บอสทุกค่ายก็ทำใช่ไหม
ใช่ก็ต้องมีซิมที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าต่างชาติแบบนี้ค่ะ
อืม อืมอืม
ก็ยืนยันว่า True เนี่ยยืนยันว่าดำเนินธุรกิจตามกฎหมายและกฎระเบียบของหน่วยงานอย่างเคร่งครัด
อืม อืม
พร้อมให้ความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสังคม
อืมอ่ะ อันนี้คือทรูเราก็ได้ความเป็นธรรมมันก็มีเหตุอ่ะ อย่างกรณีนี้ก็เขียนไว้เหมือนกับเป็นแพ็กเกจหรือโปรโมซิมโปรสำหรับชาวเมียนมาในประเทศไทยอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้สาเหตุที่ทิ้งเพราะมีการปิดกั้นสัญญาณก็ได้หรือจะเป็นกรณีที่บริษัทพบและยกเลิกใช้ไม่ได้ก็เลยเอามาทิ้ง เต็มไปหมดเลยเนี่ยอ่ะส่วนทาง AIS เขาก็ฝากมาชี้แจงน้องไบร์ทว่าไปหน่อย
อ้าว AIS เขาก็ชี้แจงค่ะว่าเขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบกวดขันแก้ไขปัญหาพื้นที่เสี่ยงนะคะ
เอายังไง
ชายแดน 7 จังหวัด 11 อำเภอเขาบอกเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ยืนยันว่าการเชื่อมต่อจุดสัญญาณกับผู้ให้บริการประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตถูกต้อง
อืม
เพื่อป้องกันการใช้สัญญาณจากแก๊ง call center
อืม
แล้วก็ไล่เลียงว่าแก้ไขเสาส่งสัญญาณที่แนวชายแดนอรัญญประเทศสระแก้ว
อืม
ในพื้นที่ต่างๆอย่างเช่นที่ตลาดเบญจวรรณหรือตัวกระจายสัญญาณทั้งหมดออกไปแล้วค่ะ
อืม
ส่วนที่บ้านโคกสะแบงห่างชายแดนประมาณ300 เมตรก็ปิดสัญญาณทั้งหมด
อืม
รื้อถอนตัวสายอากาศแล้วก็เตรียมรถสถานีฐานเคลื่อนที่ติด small cell เพื่อให้ประชาชนติดต่อสื่อสารได้ก็คือใช้เป็นรถแทนสำหรับชาวบ้านนะคะเคลื่อนที่ไปนี่แล้วก็เตรียมแก้ไขเสาส่งสัญญาณบริเวณแนวชายแดนเพิ่มอีก9จังหวัดกำหนดแล้วเสร็จเนี่ย AIS เขาบอกว่าจะเสร็จตามแผนภายใน30วันรื้อถอนเสาสัญญาณในระยะไม่เกิน50เมตรจากชายแดนอันนี้คือรื้อเลยคือมันจะมีระยะอยู่ค่ะคุณผู้ชมถ้าเสาอยู่ในระยะไม่เกิน50เมตรจากชายแดนรื้อเลยถ้าเสาอยู่ในระยะ1กิโลเมตรจากชายแดนให้ลดกำลังส่งและปรับเสาให้สูงไม่เกิน15เมตรถ้าเสาอยู่ในระยะไม่เกิน3กิโลครึ่งให้ตั้งเสาอากาศความสูงไม่เกิน30เมตร นี่ AIS เขาก็บอกว่าเขาจะทำทั้งหมดนี้ให้เสร็จภายใน30วันนี่คือแผนการ นอกจากนี้ยังปิด IP address ที่คนร้ายใช้ในการกระทำความผิดด้วย นี่ค่ะก็เป็นค่าย มือถือทั้ง True ทั้ง DTAC ชี้แจงเรื่องซิมใช่ไหมคะแล้วก็ AIS ที่พูดถึงเรื่องการรื้อถอนสัญญาณแนวชายแดนที่ตรงสระแก้ว นี่ แผนนี่คือแล้วเสร็จใน30วันบอกร่วมมือกับกสทช.ปิด IP address ที่คนร้ายใช้กระทำความผิดด้วยนะคะ คุณผู้ชมแสดงความคิดความเห็นกันมาอยู่
เป็นเวลาของการเปิดแสดงความคิดความเห็น
มาเลยค่ะ
มาตรการนี้ต้องยอมรับว่าได้ผลน้องเบื้องต้นกรณีตัดน้ำตัดไฟกับตัดน้ำมัน
คือเป็นการกดดันที่ได้ผล
ได้ผลแน่นอน
ค่ะ
อย่างน้อยก็ฝั่งเมียนมาแต่ตังปอยเปตหรือไพลินยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังเพราะว่าตรงนั้นนะคุณภูมิธรรมบอกมันจะเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตตัดไฟไม่มีผลกับเขาเมื่อวานคุณภูมิธรรมก็เลยไปลงพื้นที่ที่สระแก้วแทนแล้วก็ไปตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตตัดสาย
ท่านผู้ชม